สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้มาพบกับนักกายภาพออมนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ออมก็จะมาแนะนำท่าบริหารนะคะ เพื่อแก้อาการปวดบริเวณสลักเพชรค่ะ สำหรับบริเวณสลักเพชรนะคะ ก็คือบริเวณของกล้ามเนื้อสะโพกนะคะ ซึ่งใครที่มีอาการปวดบริเวณนี้นะคะ ก็อาจจะมีอาการปวดลงที่ขานะคะ ร่วมด้วย ซึ่งเกิดจากกล้ามเนื้อพิริฟอร์มิสนะคะ มีการกดทับบริเวณเส้นประสาทนะคะ ที่ชื่อว่า sciatic nerve ค่ะ ส่งผลทำให้เกิดอาการปวดบริเวณกล้ามเนื้อสะโพกหรือจุดสลักเพชร แล้วทำให้เกิดอาการปวดร้าวลงที่ขาร่วมด้วยค่ะ โดยสาเหตุของอาการปวดบริเวณสลักเพชรนะคะ เกิดได้จากการนั่งทำงานนานๆ หรือการขับรถนานๆระยะไกลๆ รวมถึงการนั่งไขว่ห้าง การนั่งขัดสมาธิบ่อยๆ และรวมถึงการไม่วอร์มอัพก่อนการออกกำลังกายค่ะ คลิปนี้ออมเลยจะมาแนะนำท่าบริหารแก้อาการปวดบริเวณสลักเพชร จะมีท่าอะไรบ้างนั้น ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ท่าแรกนะคะ นอนหงาย ชันขาข้างที่มีอาการปวดขึ้นมาแล้วยกขึ้น โดยใช้มือประสานที่บริเวณหน้าเข่านะคะ ดึงเข้ามาหาตัวให้ได้มากที่สุด ทำค้างไว้ประมาณ 20 วินาทีนะคะ โดยทำประมาณ 3-5 รอบค่ะ ท่าต่อมานะคะ ให้นำขาข้างที่มีอาการปวดนะคะ ไขว้มาที่ขาอีกข้างหนึ่งนะคะ แล้วใช้มือฝั่งตรงข้ามจับที่บริเวณหัวเข่า เพื่อที่จะดึงมาด้านข้างตัวแบบนี้นะคะ ทำค้างไว้ประมาณ 20 วินาทีนะคะ ทำประมาณ 3-5 รอบ ท่านี้นะคะ หน้าต้องมองตรงนะคะ ท่าต่อมานะคะ ให้ขาข้างที่มีอาการปวดนะคะ ไขว้อยู่บนขาอีกข้างหนึ่งแบบนี้เลยนะคะ แล้วใช้มือนะคะ ดึงเข้ามาหาตัว ทำค้างไว้ 20 วินาที ทำประมาณ 3-5 รอบค่ะ ท่าสุดท้ายนะคะ ให้งอขาข้างที่มีอาการปวดมาทางด้านหน้า ขาอีกข้างหนึ่งเหยียดตรงไปทางด้านหลังนะคะ แขนเหยียดตรง หน้ามองตรงนะคะ แบบนี้เลย ทำค้างประมาณ 20 วินาที ทำประมาณ 3-5 รอบค่ะ
ยังไงคลิปนี้ออมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป คลิปนี้ออมลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย